เดี๋ยวกูปูทางให้ นี่เราเข้า site plant bomb พอดีเรียบร้อย นี่เดินตามนี้ โบะโบะโบะทะลุถึง site เรียบร้อย
เอาเอาชุบด้วยเป็นไง
มีมีมี bro มี
อย่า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 
Seconds left.
No no no
กูตายอีกรอบ
One enemy remaining.
พี เค ครับ พี เค
Satchel out. Reloading.
เอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
แข็งเอาไว้แข็งเอาไว้
ไปไปไป
แข็งเอาไว้พี่แข็งเอาไว้พี่
ป่วยไอสัตว์อยากเป็นตัวล่อ
เฮีย
ตัดสามอ่ะชุบชุบเสกชุบ
เอ้ยเฮียปืนหรือเฮียปืนกลปะไหนสัตว์
มีมี
มี
มี
มามามีเฮ้ยแล้วพี่กูเก็บเอง
ฮิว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 